อาตมาภาพตอนนี้อยู่ที่ตึกฮันวา กรุง Seoul ประเทศเกาหลีใต้ ก็อยู่ชั้นนี้เป็นชั้นที่ 60 แล้วก็
ลองรบกวนหลวงปู่ยัง
เป็นชั้นที่สูง แต่ว่าจริงๆแล้วมี 63 ชั้น แต่ว่าชั้นที่ 60 เนี่ยจะเป็นที่ นักท่องเที่ยวเข้ามาชม วิวทิวทัศน์ของกรุง Seoul แล้วก็มีแม่น้ำฮาน แม่น้ำฮานเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำที่ขนาดใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็เป็น แหล่งน้ำ ที่อุปโภคบริโภคของพี่น้องชาวเกาหลีใต้ที่สำคัญ เป็นแม่น้ำที่ผ่ากลางกรุง Seoul เมืองกรุง Seoul เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเมืองอกแตกเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าบ้านเมืองเขามีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีตึกรามบ้านช่องมากมาย แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด เพราะฉะนั้น ด้วย อากาศที่หนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปี
นี่อาจารย์สมบัติเดินวนรอบแล้วเหรอ
แล้วก็
ก็แค่นี้ครับ
บ้านเมือง
มันมีรอบนู้นอีกนะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นที่
ไม่ได้รอบเลย
ท่องเที่ยวแล้วที่ ชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวชม ประเทศเกาหลีใต้กันมาก ประกอบกับการสื่อทาง ภาพยนตร์มั่งทางวัฒนธรรมประเพณี โดยเฉพาะอาหารเกาหลีนะที่ไปกับบทภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีความหลากหลาย เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั่วโลกก็จะมาเที่ยวเกาหลีในฐานะที่ว่าประเทศเกาหลีนั้นเป็นประเทศ เปิดทางวัฒนธรรม แล้วก็ทางอาหารการกินทางเครื่องอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะเครื่องก็เรียกว่าเครื่องสำอางพวกนี้จะ ราคาค่อนข้างจะถูกเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยมาที่เกาหลีเนี่ย ก็จะนิยมมาจับจ่ายใช้สอยในการที่จะซื้อเครื่องสำอาง นะดีๆ ไปใช้ในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นก็มาภาพก็ขอเจริญพรไว้แค่นี้ก่อน